สวัสดีครับสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำค่อยเห็นกวงมาหยามมัง เขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าทื่อเดียวนี่พี่น้อง บ้านนาตาตุ๋ยคือเก่า อันนี้กำลังหดสวนอยู่ ตื่นตื่นดึกได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยเพิ่นว่า ตื่นมื้อเช้าก็มาก็หนาวแล้วก็ บรรยากาศสดชื่นก็ลุยลุกมาหดหัวหดสวนไปจังซี่ล่ะสวนก็ได้ ยังบ่ได้สมบูรณ์แบบ ดอกไม้กำลังสิออกดอก ทุกอย่างปลูกไว้บักอื้อหมากแตง อันนี้ก็บักอื้อเนี่ยเนี่ยบักแตงพุ่นบักง้องิ้วบักบวบมีเบิดคุอย่างบัก ข้าวโพด บักกล้วยหมากสีดาหมากคุ้งพุ่นนะพี่น้องพุ่นน่ะบักคุ้ง มีเบิดคุอย่างคุแนว ตามภาษา อยู่กับทงกับหน้า ตื่นมื้อเช้ามากก็อยู่จั่งซี้ล่ะหนาวก็บ่ได้หนาวตื่นดึกลุกเช้า เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้กำลังแดดอุ่นๆก็เลยมาหดสวนเบิง ให้น้ำให้ในต้นไม้ต้นไรให้มันสดชื่นขึ้นกับคนนี่ล่ะ เจ้าของก็สดชื่นได้เฮ็ดได้ทำตื่นขึ้นมา ติดนิสัยตัวบงส่งตื่นขึ้นมาเนี่ยหนาวก็สั่งอยากลงมาสวน จังซี่ เนี่ยคือเห็นเฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ เฮ็ดแบบความสุขมีความสุขใจได้พี่น้อง เฮ็ดจังซี่ อันนี้นี่เฮ็ดเอาเจ้าของเบิดเด้พี่น้อง เฮ็ดเอามือละหน่อย ปลูกกับมือละสองสามต้นเบิ่งมันใหญ่บ่เท่อกัน ปลูกมื้อละสองสามอย่างมื้อละเล็กละน้อย เฮ็ดไปทุกมื้อยามมื้อเช้ามาก็รดน้ำถ้าสิแล้วก็สองสามโมง ถ้าสิแล้วมันก็บ่มีแต่หม่องนี่ก็อยู่พุ่นก็มีอีก สวนน่ะสองบอน อ่า มีอยู่สองบอนเฮ็ดไปอยู่จังซี่ล่ะ ว่าหันยายเราก็มาตัดเอาผัก ว่าหันน่ะ เราก็มาตัดเอาผักก็กองไว้นี่แน่ อันลักน้อยๆมันบักแตงนี่พี่น้องเนี่ยบักแตงอันลักซักเนี่ย บักแตง บักแตงไร่บักแตงจริง สมมติว่ามันแก่ซุ่มนี่แก่ออกไปแล้ว ก็ให้มันเหลือบักแตงจริงให้มันเห็น บ่ให้มันว่างที่ดินมองนี่น่ะ บ่ให้มันว่างเด้ให้มันทำงานใส่งานอย่างขนาด เฮ็ดดินแปลงเนี่ย ใส่งานอย่างไงพอหน้าฝนก็เฮ็ดนาจังซี่พี่น้องหน้าแล้งมันก็ปลูกจังซี่ล่ะ ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เหลือกินก็ได้ขายพอได้ค่าน้ำค่าใน ค่าฟืนค่าไฟเนี่ย นี่เฮ็ดไปทำไปเพิ่นว่า ขยัน แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยบ่ได้ขยันดอก เฮ็ดบ่เซา นี่นะเพิ่นว่าคนเฮ็ดบ่เซาเด้พ่อใหญ่ตุ๋ยนี่เฮ็ดไปบ่เซาเฮ็ดไปอยู่ศาสตร์นั่น ปลูกนั่นปลูกนี่ดอกไม้ก็สดสวยงดงาม ปฏิว่าได้จังไดมาได้ปลูกดอกไม้นี่ก็ได้เข้าวัดแน่ เออได้เข้าวัดเข้าว่าได้บูชมบูชาก็ดีใจดอกไม้ก็ได้ เนี่ยหดไปจังซี่ละ เปลี่ยนในน้อพี่น้องน่ะ เดี๋ยวนี้น่ะหนาวบ่น้อพี่น้องดังไฟผิงกันบ่ล่ะ หนาวหนาวเสีย ดังไฟผิงนี่เด้อ รักษาเนื้อเนื้อสาตัว ไปใส่มาใส่ก็ใส่แม็ก ใส่ผ้าปิดดัง บัดเทื่อโรคโควิดมาเพิ่นว่ารักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของให้มันแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเพิ่นตุ้ยก็เป็นห่วงอยู่หรอก เป็นห่วงทุกคู่ทุกคนนั่นล่ะ เออโดนๆค่อยมาเห็นหน้าเพิ่นว่า ผู้ไปยังสิละเล่าก็ได้ โหดหัวหดสวนไป ยามมื้อเช้ามาเด้อผู้เฒ่าผู้แก่เฮาพี่น้องน้องอ้ายดังฟืนดังไฟผิง ให้มันอุ่น ดังฟืนดังไฟผิงพุ่นพี่น้องทั้งเมืองเลยทั้งภาคเหนือคือว่าหนาวคักหนาวแน่แท้ คันภาคใต้เพราะว่าฝนตกน้ำท่วม ภาคอีสานเฮาก็ว่าหนาวหลาย อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพร่างกาย ให้สดชื่นแจ่มใสจังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่ตุ๋ยแล้ว ให้กำลังใจตาตุ๋ยจักหน่อยถ้ามีประโยชน์ต่อครอบต่อครัวสิ่งที่พ่อใหญ่ตุ๋ยเฮ็ดขึ้นมาเนี่ย ขอให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายก็กด subscribe นะพี่น้อง สวัสดีครับแจ๋วอย่าลืมนะพี่น้องรักษาเนื้อรักษาตัวดีให้ร่างกายแข็งแรงคือพ่อใหญ่ตุ๋ยนี่แจ๋วพูดอะตื่นมื้อเช้ามาหดหัวหดสวนมีน้ำมีในให้สมบูรณ์แบบพูดอะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายซะเอาแจ๋วคือเก่าพี่น้องแจ๋วคือเก่าพ่อใหญ่ตุ๋ยแจ๋ว